สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิด ราศี ตุลนะครับ ราศีเดือนตุลาคม ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรผมจะมาให้ทัศนะแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตในการ ที่จะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงาน การเงิน ชีวิตครอบครัวชีวิตความรัก อุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีหรือไม่ก็ มาดูแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับราศีตุลหรือราศีตุลาคม นะครับถ้าไล่จากราศีเมษมา ก็ ราศีเมษเป็นราศีที่ ศูนย์องศานะครับราศีที่หนึ่งก็คือพฤษภครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นราศีที่หกดาวเจ้าเรือน ราศีตุล ก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์สถิตไปอยู่ในเรือนของราศี เมถุนนะครับราศีเมถุนในช่วงนี้ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีตุล ราศีตุลในช่วง เดือนสิงหาคมถือว่าสภาพคล่องการเงินการทองไม่สู้จะดีนะครับ บนดวงชะตาชีวิตของท่านเรื่องเงินเรื่องทองสภาพคล่องมีอุปสรรคพอสมควรนะครับแต่ว่าดาวศุกร์นี้จะย้ายโคจรย้ายเข้ามาในราศีกรกฎนะครับกรกฎในช่วงเดือน กันยายนประมาณวันที่สี่ที่ห้านะครับก็จะย้ายโคจรเข้ามาแต่ว่าช่วงดาวศุกร์ย้ายโคจรเข้ามา ทำให้ดวงชะตาชีวิตเรื่องการเงินชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็จะมีแต่ความสดใสมีความราบรื่นดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพ ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับเรือนต่อไปครับตนุหมายถึงตัวตนตัวของบุคคลที่เกิดราศีตุล ราศีตุลนะครับตนุกระดุมพระการเงินการทองนะครับ ช่วงนี้ดาวการเงินดาวการเงินคือดาวช่วงเดือนดาวการเงินคือดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งไหนไปอยู่เล็งลัคนาเกิดในราศีเมษนะครับ เล็งลัคนาเกิดราศีเมษอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ครับอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษเล็งลัคนาเกิดทำมุมเก้าสิบองศา เก้าสิบ องศาแก่เจ้าดวงชะตาชีวิตนะครับท่านเรื่องการเงินการทองการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมหุ้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าส่งผลให้ท่านได้รับทรัพย์ได้ ค่าตอบแทนที่ดีนะครับในช่วงเดือนกันยายนดาวอังคารนี่เป็นดาว เกษตรนะครับเป็นดาวส่งผลให้คุณสูงสุดนะครับคุณสูงสุดแก่เจ้าของดวงชะตาไม่ว่าจะเป็น ชีวิตครอบครัวนะครับชีวิตครอบครัวชีวิตความรักที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมก็อาจจะมีปัญหานะครับแต่เข้าเดือนกันยาไปแล้วท่านจะมีความรักสดใสมีความรักราบรื่น เกี่ยวกับเรื่อง ในครอบครัวนะครับเพศตรงข้าม ที่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีความวุ่นวายทำให้ท่านมีความเดือดร้อนนะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะแต่ถ้าดาวศุกร์นะครับเลขหกนี่ครับย้ายมายังราศีกันก็จะส่งราศีกรกฎ ก็จะส่งผลในทางที่ดีดาวราหูก็จะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภ ราศีพฤษภในช่วงครั้งเรียกว่าดาวชั่วคราวนะครับคือจรเคลื่อนย้ายเร็วกว่าปกติ ในช่วงถ้าผ่านพ้น มรสุมชีวิตจริงๆนะครับถ้าผ่านพ้นอุปสรรคจริงๆก็ให้มันผ่านพ้นไปถึง ปี สองพันหกสิบสี่ ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตของเจ้าเรือนที่ คนที่เกิดในราศีตุลก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตกันนะครับเรือนต่อไปครับปัตตนุกุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงว่าคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยา ที่ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับคู่หุ้นส่วนก็คือหมายถึงโชคลาภนั่นเองครับคู่สามีคู่ภรรยาในช่วงนี้ก็ถือว่า มีความสดใสมีความราบรื่นมีความรักในช่วงนี้ครับดาวคู่ ดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารนะครับเลขสามคือดาวคู่โคจรเข้าเรือนปัตตนิถ้าคนไม่มีคู่ก็จะได้คู่สุขสมตามปรารถนานะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ดาวศุกร์ทับราหูศุกร์ทับราหูคนไม่มีคู่ก็อยากจะมีคู่นะครับในช่วงนี้ไฟในร่างกายมันลุกโชนนะครับอยากจะมีคู่นะครับอยากจะมีคู่ในช่วงเดือนสิงหาคมแต่ว่าถ้าผ่านพ้นเดือนสิงหาเดือนกันยาไปแล้วนะครับดาวคู่ตัวนี้ก็จะโคจรย้ายออกมาจะเกิด ชีวิตใช้ชีวิตปกตินะครับในช่วงนี้ครับความรุ่มร้อนในทางกายมันไม่เกิดขึ้นนะครับนะแต่ว่าคู่ครองของท่านในช่วงนี้ครับดาวอังคารเป็นดาวคู่โคจรย้อนเข้ามา ให้ได้พบได้เจอได้เจอนะครับในช่วงนี้เรียกว่าบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะครับท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับเรื่องต่อไปครับปัตตนิบรณสุภกรรมะกรรมะคืออาชีพหน้าที่การงานการประกอบการธุรกิจธุรกิจหน้าที่การงานถือว่าในช่วงเดือนตุกันยายนนะครับเดือนกันยายนท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับเดือนกันยายนจะสดใสราบรื่นดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับการประกอบอาชีพการงานการเงินการทองเงินทองไหลมาเทมาครับพอดาวศุกร์ย้ายโคจรมาอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎก็จะมีโชคเป็นลาภการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับเรือนต่อไปครับ กรรมะลาภะลาภะโชคลาภลาภลอยบังเกิดขึ้นไหมบังเกิดขึ้นนะครับบังเกิดขึ้นถ้าในตำแหน่งของเรือนลาภะดาวอาทิตย์สถิตโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนลาภะนะครับเรือนลาภะส่งผลให้ท่านที่เกิด ใน เรือนลาภะตรงนี้ครับ ลาภะคือโชคลาภนะครับคนที่คนที่เกิด ราศีราศีตุลนะครับราศีตุลราศีตุลดาวอาทิตย์ตัวเรือนลาภะการเงินการทองได้ข้าวได้ของได้เงินได้ทองนะครับช่วงเดือนกันยายนนะครับเพราะดาวอังคารดาวอังคารกับดาวมฤตยูเล็งอยู่นะครับถ้าเรียกถ้าเกี่ยวกับโชคลาภการเงินการทองควรที่จะ ดาวอังคารดาวศูนย์ดาวอังคารและดาวมฤตยูคือเลขศูนย์นะครับสามศูนย์ศูนย์สามตัวหนึ่งครับสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็มีดาวอีกดวงหนึ่งเรือนลาภะคือดาวอาทิตย์นะครับถ้าประกอบคู่กันสามศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามนะครับนี่คือ ดาวที่ส่งผลให้ท่านได้มีโชคมีลาภจาก การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับนี่คือการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบกันนะครับจะได้มีความแม่นยำมีความชัดเจนมีความเที่ยงตรงที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์ตกเรือนลาภะ ตกเรือนลาภะถือว่ามีโชคมีลาภได้เข้าได้ของนะครับในช่วงนี้ครับช่วงเดือนกันยายนท่านที่เกิดในวันอาทิตย์หรือว่ามีความ ความสุขความสมหวังนะในเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ วันอายุสุขภาพดีครับเดชดีดาวเดชมีอำนาจวาสนาส่งผลไปทางที่ดีครับดาวเดชคือดาวอังคาร มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ วันอายุเดชสีดาวสีคือดาวพุธดาวพุธเป็นดาวสีโคจรเป็นวินาศนะครับเป็นวินาศก็ไม่ส่งผลเต็มที่ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานโชคลาภก็ถือว่าส่งผลดีนะครับดาวมูละดาวเสาร์ไม่เสียครับวันสีวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะนะครับ อ่าอุตสาหะดาวอุตสาหะคือดาวพฤหัสก็ส่งผลดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานไปทางที่ดีขึ้นครับอุตสาหะมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนสุภะถือว่าคนมาทำความจุนอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตนะครับในช่วง เดือนกันยากันยายนนะครับ วันแล้วก็วันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีกาลี ดาวกาลิกินีคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวกาลิกินีจะวุ่นวายเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นะครับในช่วงเดือน สิงหาคมและเข้าเดือนกันยาหลังจากวันที่สามกันยาไปแล้วก็เรื่องความวุ่นวายต่างๆก็จะผ่านพ้นไปนะครับนี่คือดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปครับคือวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารบริวารตกตำแหน่งไหนตกตำแหน่งส่งผลดีครับจันทร์ไม่เสียครับจันทร์ไม่ดับแสงจันทร์ไม่อับแสงส่งผลดีครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับดาวอังคารเป็นอายุสุขภาพก็ดี วันอายุเดช ดาวเดชคือดาวพุธดาวเบดเป็นวินาศช่วงนี้ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรวันอายุเดชสีดาวสีดาวสีก็คือดาวเสาร์เสาร์ประสบความสำเร็จนะมีโชคมีลาภนะครับดาวสีทับดาวพฤหัสอยู่ ถ้าดาวสีส่งผลในทางที่ดีคือเสาเป็นสีเสาเป็นสีมาคู่กับดาวพฤหัสก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการเงินการทองสภาพคล่องดีขึ้นก็คือเลขเป็นมงคลของตัวท่านก็คือเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ครับดาวสีส่งผลในความราบรื่นในความสุขความสมหวังนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวัน ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะดีครับไม่มีปัญหาการเรียน มนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเพศตรงข้ามช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลให้ท่าน มีความ มีโชคลาภการเงินการทองในทางที่ดีขึ้นครับ อาทิตย์เป็นกาลกินีกาลกินีตกเรือนลาภะ ดินเรือพระในที่นี้ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะถ้าเสี่ยงสู่สลากกินแบ่งรัฐบาล โอกาสที่จะถูกก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับเล็กๆน้อยๆนะครับในวันจันทร์นี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันต่อไปครับคือวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารเล็งลัคนาเกิดถือว่าส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพสุขภาพมีปัญหาครับนะมีปัญหาอยู่สุขภาพดาวพุธเสีย ดาวพุธเสียในที่ปัญหาเรื่องสุขภาพในร่างกายท่อน้ำดีในร่างกายก็ต้องระวังนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดวันอังคารวันอายุเดชดาวเดชครับดีครับดาวสีพฤหัสสีดีครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละก็ดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดาวศุกร์ส่งผลดีนะครับไม่มีปัญหาเลยครับกาลี วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรี ดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีส่งผลให้คนช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิด ในวันอังคารนะครับวันอังคารส่งผลในทางที่ดีครับวันต่อไปครับวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารตกวินาศตกวินาศในที่นี้เสีย มีปัญหานะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองในช่วง เดือนกันยายนนะครับบริวารอายุสุขภาพดีครับมีปัญหาวันอายุเดชสีดาวเดชพฤหัสดีครับสีดีอุตสาหะอุตสาหะดาวศุกร์ดาวอุตสาหะส่งผลในทางที่ดีครับอุตสาหะมนตรี มนตรีก็ส่งผลดีครับดาวมนตรีคนอนุเคราะห์ประทังความยนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ มนตรีการ วานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีดีครับกาลกินีดาวกาลกินีเล็งลัคนาเกิดต้องระวังนะครับคนที่เกิดในวันพุธนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับระวังอุบัติเหตุหรือโดนของมีคมบาดนะครับระวังต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาในช่วงเดือนกันยายนนะครับท่านที่เกิดในท่านที่เกิดวันอาทิตย์วัน เกิดวันพุธเกิดวันพุธ ราศีตุลนะครับราศีตุลนะครับช่วงนี้ดาว ช่วงปัจจุบันนะครับเดือนกันยายนดาวอังคารเป็นดาวกาลกินีเล็งลัคนาเกิดจะมีปัญหาเรื่อง เลือดตกยางออกนะครับเลือดตกยางออกอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเดือน กันยายนนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันนะครับวันต่อไปครับคือวันเสาร์เสาร์เป็นบริวาร บริวารดีครับบริวารอายุดีเดชดีสีดีสีดีก็คือดาวศุกร์นะครับสีดีบริวารอายุ บริวารอายุเดชสีมูละ มูละก็ดีครับหลักทรัพย์หลักฐานโชคลาภได้โชคได้ลาภจากหลักทรัพย์หลักฐานครับก็ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในที่นี้ก็คือนำหลักทรัพย์หลักฐานไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขเกี่ยวกับตัวท่านเองนะครับท่านที่เกิดใน ราศีตุลนะครับและวันเป็นวัน เสาร์นะครับวันอายุเดชสีมูละ มูละอุตสาหะมนตรีมนตรีดาว ดาวมนตรีเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับในช่วงนี้ท่านเป็นดาวดาวอังคารเป็นดาวอนุเคราะห์อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลท่านที่เกิดใน ราศีตุลนะครับส่งผลไปทางที่ดีครับนะไม่มีปัญหาอะไรครับ วันวันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับพฤหัสเป็นบริวารบริวารส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับสีดาวสีส่งผลดีนะครับมีความสำเร็จมีโชคลาภการเงินการทองเงินทองเลยมาเทมาครับสีมูละอุตสาหะอุตสาหะก็ดีครับมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอุตสาหะมนตรี มนตรีวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีเสาเป็นกาลิกินี อ่าพุธเป็นมนตรีพุธเป็นมนตรีอ่าเรียกว่าพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในช่วงเดือนกันยายนเสาเป็นกาลิกินีกาลีตกสหชาติต้องระวังเพื่อนต้มโกงหลอก ทรยศหักหลังเบี้ยวนะครับระวังปัญหาครับอย่าอย่างนั้นปัญหาเกิดขึ้นนะครับระวังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกเพราะว่าดาวดาวพฤหัสพระพฤหัสเล็งราหูอยู่นะครับพระเล็งราหูอยู่จะถูกคนใส่ร้ายป้ายสีถูกทรยศหักหลังต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในราศีตุลนะวันพฤหัสนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานนะครับโอกาสที่จะขยับตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับนี่คือวันพฤหัสครับวันต่อไปครับพุธกลางคืนวันราหูบริวารหูราหูเป็นบริวารก็ส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชดาวเดชตกลาภะมีตำแหน่งอำนาจวาสนาไปทางที่ดีขึ้นครับวันอายุเดชสีดาวสีก็ดีครับอุตสาหะอุตสาหะดาวอังคารเป็นอุตสาหะ ดาวอังคารเป็นอุตสาหะอุตสาหะมนตรีมนตรี ดาวพุธเป็นดาวมนตรีอุปถัมภ์อนุเคราะห์พึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับแต่อุตสาหะดีครับไม่มีปัญหาครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน ในทางที่ดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับบริวาร บริวารอายุเดชบริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีดาวกาลกินีคือดาวพฤหัสตกเรือนสหชาติระวังเพื่อนต้มกงหลอกทรยศหักหลังนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ดาวเพื่อนนี่เป็นดาวเสียครับดาวเสียในที่นี้จะถูกเพื่อนต้มถูกเพื่อนโกงถูกโกงบอกถูกเพื่อนทรยศหักหลังฉะนั้นอย่าไปค้ำคออะไรกันนะครับในช่วงนี้ครับการเงินการทองก็ตามการกู้หนี้ยืมสินนะถ้าช่วงนี้ ท่าน การ การกู้หนี้ยืมสินกันมีปัญหานะครับถ้าท่านที่เกิดราศีตุลกับราศีตุลระวังเพื่อนต้มเพื่อนโกงเพื่อนหลอกเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังคนรอบข้างนะครับคือหักหลังเองนะครับนี่ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ วันต่อไปคือวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารบริวารส่งผลดีครับบริวารก็จะมีปัญหาเลยครับวันอายุสุขภาพดีครับเดชดี ดาวสีดาวอังคารดาวสีส่งผลในทางที่ดีในช่วงเดือน สิงหาเดือนกันยาท่านจะพบเจอเจอสิ่งผู้คนอนุเคราะห์ประทังความจนช่วยเหลือนะครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องดีครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันอายุเดชสี มูละมูละดาวมูละคือดาวพุธดาวและแต่มีการโยกย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานนะครับมีการย้ายหรือว่าย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายที่หลับที่นอนหรือว่าโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานมีมากที่สุดนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ อุตสาหะก็ส่งบริการอุตสาหะมนตรีคนเพื่อนอนุเคราะห์อุปถัมภ์ความจุนอนุเคราะห์สงเคราะห์เรื่อง อุตสาหะนะครับหน้าที่การงานนะครับอุตสาหะ บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีดาวกาลกินีคือดาวราหูดาวกาลกินีคือดาวราหูก็ต้องระวังนะครับดาวกาลีดาวราหูถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกตะเลียถูกกาหลังมีหมดนะครับนี่คือช่วงเดือนกันยายนทั้งแปดวันนะครับที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางแนวทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในแต่ละวันช่วงเดือน กันยายนดวงชะตาของท่านนะทั้งเจ็ดวันนะครับทั้ง ที่เป็นราศีตุลนะครับจะได้มีแนวทางการดูดวงชะตาชีวิตประกอบอาชีพ ทำการสิ่งใดก็ตามนะครับก็จะมีความสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าดวงดีก็ส่งผลสำเร็จถ้าดวงไม่ดีก็ส่งผลไม่สำเร็จนะครับนี่คือแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีตุลช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตสำหรับสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิต ที่ผมได้วิเคราะห์ให้ท่านได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพการหน้าที่การงาน เป็นเช่นไรผมก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางนะครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอายุยั่งยืน ทำประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ตามที่มีความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ